5 อันดับพระปิดตายอดนิยมชุดที่ 40 1. พระปิดตาเนื้อโลหะผสมวัดชัยมงคล จังหวัดสงขลาปี 2484 ราคาหลักพันขึ้นไป 2. พระปิดตาหลวงพ่อเที่ยงวัดบางหัวเสือจังหวัดสมุทรปราการปี 2450 ถึง 2471 ราคาหลักหมื่นขึ้นไป 3. พระปิดตาฝังพลอย หลังยัน5พิมพ์เล็กหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ จังหวัดระยองปี 2517 ราคาหลักหมื่นขึ้นไป 4. พระปิดตาปุ้มปุ้ยหลวงปู่ม่นวัดเนินตามาก จังหวัดชลบุรีปี 2536 ราคาหลักพันขึ้นไป 5. พระปิดตาเนื้อตะกั่วหลวงปู่นาควัดห้วยจระเข้จังหวัดนครปฐมปี 2430 ถึง 2440 ราคาหลักหมื่นขึ้นไป ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องพระเครื่องทั่วไทยด้วยนะครับขอบคุณครับ